สวัสดีครับ ผู้นำที่จะประสบผลสำเร็จในยุคปัจจุบันต้องเก่ง 4 อย่างด้วยกัน 1. เก่งคน 2. เก่งงาน 3. เก่งคิด และ 4. เก่งดูแลคนในครอบครัว 1. เก่งคน คือเราอยู่ใน tier ไหนใน Organization ต้องเก่งคนแบบไหน ไม่ใช่บริหารคนอย่างเดียว ต้องรู้จักใช้คน จะ connect คนที่ใช่อย่างไร จะ connect คนที่อยู่รอบข้างของเรา เพื่อให้เขามาพัฒนาคนของเรา รู้จักแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างไร 2. เก่งงาน เก่งงานในที่นี้ก็คือ ต้องเก่งในงานที่ตัวเองรับผิดชอบ ที่เขามอบหมายให้ทำ ทำสิ่งที่ใช่ ไม่ใช่ไม่ต้องทำ 3. เก่งคิด เก่งคิดในที่นี้ก็คือ ต้องรู้จักคิด ศึกษาจากคนที่เก่ง คิดด้วยหลักเหตุและผล นำเหตุผลที่ดีที่สุดมาดำเนินการแก้ไข 4. นอกจากเก่ง 3 ข้อข้างบนแล้ว สำคัญที่สุดสิ่งอื่นใดก็คือ เก่งดูแลคนในครอบครัว เราต้องรู้จักดูแลคนในครอบครัวของเรา พูดคุย ปรึกษาหารือ แนะนำตักเตือนกัน อย่างเช่น ลูกของเราทำไม่ถูกต้อง เราต้องรู้จักแนะนำตักเตือนลูกของเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อเขาจะได้เอาไปดำเนินในชีวิตในโลกภายนอก